สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนตอนเช้านะตั้งใจตื่นแต่เช้าเลยค่ะ
วันนี้ค่ะ
มารอใส่บาตรหน้าบ้านตอน6โมงเช้าเห็นพระมาเลยค่ะ
แต่ทำไมไม่เห็น
พระไปก่อนแล้วหรือว่าไม่เห็นพระมาเหมือนกันนะคะ
ทราบเอง
แต่ก็มารอตั้งแต่6โมงเช้าแล้วค่ะ ไม่เห็นเลยนะคะตอนนี้นะคะ
อากาศตอน
ตอนที่มายืนรอพระอยู่หน้าบ้านนะคะ รอใส่บาตรค่ะ เหมือนฝนจะตกเลยแล้วฝนไม่ตกเลยค่ะ
แต่สุดท้าย
มารอใส่บาตรอยู่หน้าบ้านนะคะ สายมาแดดก็ออกแล้วขอสวัสดีอีกรอบนะคะ
แล้วก็จ้า
วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 พฤษภาค่ะ เป็นวันพืชมงคลนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะดูวัวนะคะ
ว่าจะออกไปดู
ไม่รู้ว่าจะได้ออกไปดูไหมก็ขอสวัสดีวันพืชมงคลนะคะใครที่เลี้ยงวัวหรือว่ามีวัวค่ะ
เช้ามานะคะ
เขาก็จะเอาวัวไปกินหญ้าไปปล่อยนะร้อนค่ะ
อากาศนะคะ
เลี้ยงวัวก็เลี้ยงยากนะคะ คนก็อยู่ยากค่ะ โดยเฉพาะแดดกลางแจ้งนี่จะเป็นลมร้อนมากเลยนะคะ
ลมค่ะ
บางที่นะคะ เช่น บ้านยายค่ะ บ้านยายบอกวัวนะคะวัวคือผอมแห้งมากอยู่ที่บ้านยายนะคะ
ไปเห็นว่า
อยู่ที่ศรีสะเกษมีหญ้าให้กินนะคะหญ้าก็ตายถึงขั้นหญ้าก็ยังตายนะคะ
มันไม่ แดดร้อนค่ะ
และอีกอย่างก็คือน้ำมันก็ไม่ค่อยมีด้วยค่ะตัวเองด้วยนะคะ
ดูแลสุขภาพค่ะ
แต่ว่าบางที่นะคะก็อาจจะเข้าฤดูใหม่แล้ว แต่ตอนนี้ก็คือฝนยังไม่ตกเลยค่ะ รอมานานนะคะก็จะมารดน้ำต้นไม้ทุกเช้าทุกวันเลยค่ะรดแบบนี้นะคะ
พ่อแล้ว
ก็จะรดหน้าบ้านหลังบ้านแล้วก็ข้างบ้านด้วยนะคะจะได้ร่มรื่นค่ะ
ต้นไม้ค่ะ
บ้านเราจะได้เย็นนะคะ อากาศยิ่งร้อนอยู่ค่ะ พ่อก็ตื่นมารดนะคะ เช้าเย็นแบบนี้ประจำนี้นะคะจะพาทุกคนไปตลาดกันค่ะ
วันนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ
เห็นไปตลาดทุกวันเลยนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายที่ตลาดค่ะ มาถ่ายที่บ้าน แต่วันนี้จะไปถ่ายที่ตลาดให้ดูนะคะเพราะว่าตลาดใหญ่มากนะคะ
ถ่ายคร่าวๆค่ะ
ก็คือตลาดบ้านสิงจากหลายหมู่บ้านใกล้เคียงนะคะ
คนจากโคก
ก็จะมาที่ตลาดบ้านสิงโคกันค่ะ จะมีทุกวันเสาร์ตอนเช้า10 กว่าปีแล้วนะคะ
แบบนี้มา
เขาก็จะตั้งอยู่ถนนแบบว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะคะ
ถนนค่ะ
ว่าตอนเช้าวันเสาร์ตลาดนัดมาตั้งอยู่ถนนแบบนี้ค่ะ
จะมีตลาด
พอประมาณ 8-9 โมงตลาดไปหมดแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นถนนธรรมดาไปแล้วนะคะ
คุ้นชินเลยค่ะ
แต่ก็คิดเหมือนกันนะ คนที่อยู่บ้านแบบว่าอยู่ตรงตลาดตั้งนะคะ เวลาเขาถอยรถออกเขาจะออกสายออกจากบ้านต้องออกสายๆค่ะ
ถึงยังไง
ตอนตลาดปิดไม่งั้นก็ออกตอนเช้าตรู่ใหญ่มากเลยนะคะ
ตลาดเลยค่ะ
ถ้าเทียบกับหมู่บ้านใกล้เคียงอื่นก็จะเล็กๆค่ะ
ตลาดวันอื่น
แล้วก็ตลาดบ้านนี้นะคะ จะมีวันพฤหัสด้วย แต่ว่าตั้งอีกโซนหนึ่งนะคะจะตั้งลานคอนกรีตมีตอนเย็นของวันพฤหัสนะคะ
ตรงนั้นค่ะ ก็มี
และตลาดก็ไม่ใหญ่ด้วยค่ะ แต่ว่าทำให้เงินเราหมดได้อยู่นะของขายเยอะมากเลยค่ะ
ตลาดวันเสาร์
ก็จะมีของชาวบ้านมาขายด้วย แล้วก็ของแบบไทยบ้านต่างๆเป็นของพ่อค้าแม่ค้านะคะ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็น
ที่เดินทางเอามาขายค่ะ ของที่ขายดีก็จะเป็นของกินเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ก็ขายดีค่ะ
เป็นเรื่องปกติ
ของที่นี่ไปแล้วนะคะ ตลาดก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ของสดอะไรก็เทามานะคะ
หรือแบงค์มี
เหลือ 40 บาท <laughs> โอ้ยของกินนะคะ
หมด
แล้วก็ผักอะไรประมาณ 500 ค่ะ แล้วก็ซื้อทุเรียนอีกประมาณ 200-300 เลยนะคะมาตลาดมาซื้อปลาค่ะ
อันนี้ค่ะ
ก็เห็นย่าด้วยนะคะ ย่าหนูเองนะคะอยู่บ้านเหนือค่ะ
คนนี้
ก็เลยถามย่าว่ามากับปู่เหรอ มากับใคร ปู่ไม่ได้มาด้วยว่าย่ามากับคนรู้จักมากับคนที่เขาแบบมีรถนะคะปลาไว้ค่ะ
ย่าบอกค่ะ แม่ก็มาสั่ง
เอาไว้ไปต้ม แล้วก็บอกให้เขาคั่วให้ก็คือแวะเอียบให้ค่ะ หรือว่าชำแหละให้ส่วนปลาหมึกกุ้งพวกนี้นะคะ
ค่อยมาเอานะคะ
ว่าจะซื้อแค่ปลาหมึกค่ะ เพราะว่า กุ้งวันนี้แม่ก็สั่งของบางสิ่งนะคะ
มาแล้วค่ะ
เราดูว่ามันน่าจะยังไม่หมดนะคะ ดังนั้นก็จะเอาไว้ก่อนค่ะ ขากลับค่อยมาซื้อเดี๋ยวแบกไปแบกมาหนักค่ะชั่วโมงเลยนะคะ
เป็นหน้า
มาตั้งแต่7 โมงกลับ8 โมงจ้ารอแม่อยู่ที่รถแล้วนะคะ
นี้มาล่า
แม่บอกว่าหนักนะคะเพราะแม่มัวแต่ไปซื้อทุเรียนอยู่ค่ะดูสิคะนิ้วล็อกแล้วจ้าแม่ก็ช่วยถือหนูก็ช่วยกลับจากตลาดจนมาถึงตอนนี้นะคะ
แต่ถือ
นิ้วยังไม่หายชาเลยค่ะ นิ้วชาเลยนะคะ ครั้งนี้คือมันหนักมาก แล้วก็ถือแบบนิ้วเดียวด้วยนะคะ ก็คือไม่ได้ถือ2มือ เพราะว่าอีกมือนึงต้องจับล็อกไปเลยค่ะกุญแจที่ไหนมาขันนะคะ
นิ้วแบบล็อก ไปซื้อ
ถึงจะขันได้บอกค่ะ แม่ก็ซื้อทุเรียนไปทั้งหมด2ลูกเลยนะคะ
ที่
ยังไม่ถึงแบบครึ่งเดือนเลยค่ะ ก็คือถ้านับตั้งแต่เดือนเมษาแบบปลายๆนะคะ จนถึงตอนนี้แม่กินไปแล้ว 4 เมืองนะคะแม่ก็ไปซื้อค่ะ
เข้าเมืองรอบ
มาตลาดแม่ก็ยังจะซื้อโถคือกาซื้อไม่มีเงินเท่าไหร่ก็ต้องซื้อค่ะของแซ่บว่าทำไมแม่ซื้อบ่อยจังแม่ก็เลยบอกว่าครั้งนี้แม่จะกินประหยัดประหยัดกินทีละนิดทีละหน่อยอย่าไปขโมยกินของตลาดก็มีไข่ไก่มีตะไคร้จากชาวบ้านขายด้วยค่ะ
ป้าสิ ก็ถาม แม่จะนะ ของแม่นะ
แต่ว่าขายถูกนะคะ 10 บาทร้านด้วยค่ะ
ร้านก็มีหลาย
ดังนั้นก็ไปซื้อมาตั้งแต่ร้านข้างมาถึงบ้านแล้วนะคะ
ข้างในแล้ว
น้องดีใจมากค่ะ น้องถามหาขนมใหญ่เลยนี้น้องตื่นสายแน่นอนค่ะแม่ก็ซื้อขนมดอกบัวมาด้วยค่ะ
ภาพแบบ วันนี้นะคะ
มาให้น้องเลยนะคะ
ของชอบ
น้องชอบกินมากอร่อยดีนะคะ
น้องบอกว่ามัน
ถูกปากมากเลยชูชิแล้วก็ทาโยยากิมากินด้วยค่ะของโปรพวกอาหารญี่ปุ่นนะคะ
ก็ซื้อค่ะ ที่บ้านนะคะ
ก็จะมีหนูน้องแล้วก็แม่ที่กินค่ะ
พ่อไม่กินนะ
กินได้แต่มาม่าอย่างอื่นอาหารญี่ปุ่นกินไม่ได้เลยค่ะคาวทาโยยากิยิ่งคาวชูชินี่คาวไปใหญ่เลยค่ะพวกนี้นะคะพ่อบอกว่ามันคาวว่าสมมติถ้าได้ไปญี่ปุ่นจริงๆพ่ออยู่ไม่ได้นะ
พ่อบอกว่ามัน พ่อไม่ชอบของ เลยพูดว่า
ต้องพกมาม่าไปเท่านั้นทุเรียนได้นะคะ
พ่อกินทุ
พ่อก็หัดกินทุเรียนพร้อมๆกับหนูเลยค่ะ แต่ก่อนก็กินไม่ได้ค่ะ
แม่คิดผิดเอง
ที่หัดทุเรียนให้หนูกับพ่อก็เลยต้องมาแย่งแม่ชูชิทาโยยาหนูมีน้องแล้วก็มีแม่นะคะ
พวกกิน มีกี่
ที่กินได้ส่วนพ่อนะคะ กินไม่ได้จ้าคาวกินบอสไซหัวอย่างเดียวโอ้ยนี้นะคะก็มากินข้าวเช้าค่ะ
ถามว่าคาว วันขาว
เป็นกับข้าวซื้อจากตลาดเนี่ยนะคะ
ซื้อมามา
มีปลาทอดมีไก่ปิ้งหมูปิ้งมีอะไรด้วยค่ะ แล้วก็ซื้อกับข้าวมาตุนไว้ด้วยพวกของสดนะคะ
ใหญ่จะซื้อค่ะ
มาตุนไว้ค่ะว่าไว้ทำกับมาไว้กินเที่ยงมื้อนี้ด้วยค่ะนี่ถูกมากเลยนะคะ
ก็ข้าว ปิ้งค่ะ
ไม้ละ5 บาทซื้อมาให้น้องแต่สุดท้ายน้องมาแย่งกินปีกไก่เหมือนเดิมค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นพวกเมนูปิ้งไก่ของชอบนะคะ น้องจะกินตูดไก่แบบแม่
นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ